สวัสดีค่ะพี่ยอดจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็จะมาตามแนวทางเพื่อนบ้านต่อค่ะพี่ยอดของ
ครับ
มาดูงวดที่แล้วก่อนนะคะพี่ งวดที่แล้วเนี่ยปรากฏว่า เลขออก726 753นะคะสองตัวล่าง67ก็ สายวิ่งสายรูด ให้ ล่าง5นะคะมาบนนะคะพี่ยอดก็บนกันล่างนะคะแต่ว่าก็มาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่ามา
ครับแต่ผมมั่นใจว่าห้ามาแน่นอนยังมีอีกก็เลยมาจริงแต่มันไม่มาล่างมาบน
เนาะโจก็ยังบอกว่าเอ๊ะ5มันยังอยู่อีกเหรอพี่ยอดบอกว่า <laughs> มันมาแล้วก็มาได้อีกเนาะค่ะ
ครับ
ออกตัวเดิมเนาะค่ะ5367เนาะ
ครับ
6753อ่ะอันนี้ก็แนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทาง ฝาก FC แฟนช่องเนาะพ่อแม่ ชอบก็ตามก่อนเนาะไม่ชอบก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินไปก่อนก็ได้เนาะ ฝันดีไหมครับพี่ยอด
ครับก็ฝันดีอยู่ครับ
โอ้ฝันดีเมื่อคืนนี่บอกฝันวันไหนพี่
ครับ ฝันดีเมื่อคืนเนี่ย
ฝันว่ายังไงมั่งเล่าให้ฟังมั่งดู
ก็ฝันว่า ได้นั่งแต่รถขึ้นรถไปนะด้วยกันเยอะว่างั้น
ได้นั่งแต่รถดิ
ครับ ได้นั่งรถเดี๋ยวจะสงสัยจะดีขึ้น
หลังจากว่าทำชุดลาวนี้ใช่ไหมพี่ ทำเลขชุดลาวนี้แล้วเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ชุดลาวนี้ทำแต่เมื่อวานใช่ปะล่ะ
ครับทำเมื่อวาน
อ๋อ เลขพี่ยอดจะลดแต้มไหม
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเหมือนเมื่อวานใน ฮานอยนะต่างประเทศนะ ได้โตโต้ผมให้720มาดอก027ดูดิ
<laughs> อ้าว
ปกติ
เขาปกติใช่ไหม
ปรับเข้าตัวโต
โอ้ โอ้ ก็มันก็แบบว่านานๆมันจะเข้าทีสามตัวเนาะแต่มันก็เข้าอยู่นะพี่เนาะ
ครับ ครับแต่มันก็เข้าอยู่
อืม เมื่อเลยไม่ได้ตามมันเข้าสามตัวโต๊ดแล้วก็สองตัวเข้าไหม
ไม่เข้าครับไม่เข้าสักตัวเลยแต่ว่าเข้าตัวโตแปลกเหมือนกัน
อ๋อ ปกติเนาะ แนวทางข้ามแนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะฮานอยรวยรายวันใครอยากได้ก็โทรกับพี่ยอดได้เลยเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เป็น ไม่เงียบเหงาจนเกินไปนะพี่เนาะ
ครับให้ 35 ออก34ล่างโอ้เย่เลย
ได้พี่ <laughs> ดีแต้มใช่ไหม
ครับนี้เติมอย่างละเติมอีก
บอกแล้วว่าถ้านั่งรถนี่ต้องลดหนึ่งแต้มเด้อ นั่งรถนี่แนวทางตัวเลขอ่ะมาดูกันค่ะพี่ยอดบนวิ่งรูดอะไรคะพี่วันนี้
ครับบนวิ่งรูด ครับเดี๋ยวทุกคนมุดมาเอาเสื้อผ้าออกบนวิ่งรูด0ครับ
ล่างค่ะ
ล่าง4ครับ
ล่างสี่เนาะค่ะ
ครับ
อย่าลืมบนกันล่างด้วยเด้อ นะบนกันล่างด้วย แต่เลขพี่ยอดเดี๋ยวนี้ล่างมาบนตลอดเลยนะพี่เนาะ ให้ล่างเข้าบนตลอดเพราะฉะนั้นบางทีเราก็
ครับ
กันไว้ด้วย3ตัวค่ะ
3ตัว470
470ค่ะ
933
933ค่ะ
272
272ค่ะ
ครับเน้นทั้ง3หางครับ
ค่ะจับ2ตัวค่ะ
ครับ2ตัวให้ FC เอาไปพิจารณานะครับ กลับตัวด้วยซื้อบนและล่างนะครับ70 33
มี70นะแล้วก็33
33แล้วก็72
72ค่ะ
ครับเน้นทั้ง3หางเหมือนกันครับ
จ้ะ
ทีนี้ตัวกันมีอยู่2หางครับ71 42
มี71เนาะค่ะ
แล้วก็42 ครับ
42 ค่ะ
ครับเอาทีนี้2ตัว มีให้ชุดเดียวเหมือนเดิมครับ4ตัว42 72ครับ
42 72ค่ะ
ครับมีแค่นี้แหละครับ
ค่ะแต่ที่ไม่จับก็มี47 93เนาะพี่เนาะ27เนาะเอ้ย72 นี่เนาะจับอยู่
ครับ ครับ
272
ครับก็ให้ FC ไปตัดเอาเองพิจารณาเอาเองนะครับมี42ก็จัดให้แล้ว
0ก็04 09เนาะ02 ประมาณแค่หลัก2ถ้าจับมาอยู่ในนี้03ประมาณนี้เนาะค่ะ
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวเน้นก่อนนะ
ก็ให้
3ตัวเน้นทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่3ชุด
ครับเน้นทั้งหมดเลยครับทั้ง3ชุดเลยครับให้น้ำหนักเท่ากันครับ
จ้ะส่วนเลข2ตัวเน้นที่70นะคะ
ครับแล้วก็
33 72
ครับแล้วก็ 72ครับ
จ้ะ
ครับ
เลข4ตัวคือ4272เนาะค่ะ แนวทางของพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์นะคะ อ่ะ
ครับวันนั้นน่ะสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเสียงเงียบหายไปเลยไม่รู้เป็นกับเครือข่ายทางไหนก็ไม่รู้
อืม เสียงหายไปเลย
อยู่ๆหาโทรหาครับ
ค่ะ เสียงหายไปเลยจริงๆก็เลยว่าเอ๊ะเป็นทำไมพี่ยอดหายไปหรือว่าสายเข้าหรือว่าเน็ตไม่ดี
ครับ ตกไปเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ
เนาะ อยู่ที่บ้านนี่เนาะพี่ยอดก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะพี่
ครับ ครับนั่นแหละมันบางที่ก็อาจจะมันจะสะดุดอะไรไม่รู้เลย
เก่าใหม่ดูใส่กันได้นะคะพี่ยอด มีอะไรพูดกับ FC หน่อยค่ะพี่
ครับก็ วันนี้นะครับวันพุธที่14นะครับ อาจารย์ยอดขออวยพรให้ FC ทุกท่านที่ได้ติดตามมาตลอดนะครับ ก็ให้ มีแต่ ความสุขความเจริญแล้วก็ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องคุณโจพารวยด้วยนะครับ วันนี้ผมก็หวังว่า อาจจะไม่ผิดหวังอาจจะได้สมหวังอย่างแน่นอนในวันนี้
ค่ะ
ครับแล้วก็ครับ มันใจเกินร้อยวันนี้ยังไงก็อาจมีเฮเลยครับ ครับก็ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีกับ แนวทางตำราวันนี้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ยอดจารย์ยอดซิมบุรีรัมย์ค่ะพี่ที่แบ่งปันแนวทางฝั่ง FC แฟนช่องทางช่อง YouTube โจพารวยเนาะค่ะ ลืมถามไปนั่งรถทะเบียนอะไรไหมจำได้ป่ะในความฝัน
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นั่งรถยนต์ใช่ไหมล่ะ
เป็นรถปิกอัพแต่ ไม่ได้ดูทะเบียนจำไม่ได้นั่งไปเที่ยวกับไปแล้วก็ตื่นพอดีเลย
อ๋อ อ๋อความฝันคือได้ไปเที่ยวเนาะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ยอดค่ะสวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางของพี่ยอดนะคะอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์แนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงไปเย็นนี้นะคะรอบ สองทุ่มครึ่ง นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดนะคะผู้ใดกดให้ก็ขอให้แตก3ตัว2ตัวนะคะข้ามโขงไปลาวเย็นนี้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่1เด้อคุณพ่อคุณแม่ รางวัลที่1ถึง5 3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ตัวท้าย ขอให้ถูกทุกๆรางวัลเนาะที่มี พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเนาะค่ะ ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็ตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะช่วงนี้ก็ แนวทางมีเข้ามีหลุด ก็พิจารณาเอาเนาะใช้สติปัญญาตัวเองด้วยเด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะ บางครั้งก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินดูไปก่อนถ้ายังไม่แน่ใจก็เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะ มั่นใจจังว่ากันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ